Grip Tape เซิร์ฟสเก็ตสกปรกทำอย่างไรถึงจะสะอาด กัปตันมี 4 วิธีจะมานำเสนอ แล้ว 4 วิธีนั้นคืออะไร ไปติดตามชมกันครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง I am captain เพื่อนๆเคยเป็นไหมครับ เวลาเราเล่นเซิร์ฟสเก็ตแล้ว grip tape กระดาษทรายของเราจะสกปรก กัปตันมี 4 วิธีจะมานำเสนอ วิธีที่ 1 เครื่องดูดฝุ่น ถ้าเราเอาเครื่องดูดฝุ่นดูดที่ grip tape หรือกระดาษทรายมันจะสะอาดไหมครับ ไปดูกันครับ มาแล้วเครื่องดูดฝุ่น เราจะมาดูดกันเลยนะครับว่า ฝุ่นที่ติดจน grip tape เซิร์ฟสเก็ตมันจะออกไหมครับ อาจจะเสียงดังนิดนึงนะครับ แล้วก็ดูดกันเลยนะครับ ตอนก็ไม่รู้นะว่ามันจะออกเหมือนกันไหม เราก็ดูดไปเรื่อยๆนะครับ เรามีหลายวิธีแล้วก็ลองให้มันครบนะครับเผื่อวิธีไหนดีก็จะได้ไปเอาไปปรับใช้กันนะครับ ก็เสียงดังหน่อยนะครับเพื่อนๆ ดูเหมือนไม่มีอะไรออกเลยนะ แต่เสียงค่อนข้างดังนะครับ ใช้เครื่องดูดฝุ่นมันไม่ค่อยออกเลยนะครับ มัน ไม่มี มันออกนิดเดียวแบบนิดเดียวจริงๆนะครับ มันก็ยังมีเศษที่ติดอยู่ แล้วเราไปลองวิธีอื่นกันเลยครับ ไปกันครับ ต่อไปเป็นวิธีที่2นะครับ นั่นก็คือ ผ้าชุบน้ำ เราก็จะมาดูกันว่ามันจะออกไหม ถ้าเอาผ้าชุบน้ำแล้วมาเช็ดกริปเทป มันจะมีเศษออกไหมหรือว่าไม่ออก เราจะมาใช้กันดูนะครับเนี่ย ชุบน้ำ ชุบหมาดๆมันนะครับ ไม่ต้องชุบมาก แล้วก็ลองเช็ดกันนะครับ ไม่ค่อยออกแล้วนะครับ เวลาเช็ดผ้าก็จะติดกับกระดาษทราย อาจจะทำให้ผ้าขาดได้นะครับ ไม่ work นะครับ วิธีนี้เดี๋ยวลองเช็ดไปเรื่อยๆก่อนนะครับ แล้วเราจะเอาเปลี่ยนแผนนะครับ เราจะเอาผ้ามาชุบน้ำให้แบบเปียกเยอะๆ แล้วก็บีบออก แล้วก็จะเช็ดใหม่เลยนะครับ นี่เราก็บิดนะครับ เราก็จะเอามาเช็ดนะครับ ทำให้มันเปียกทั้งแผ่น ทั้งผ้า แล้วก็มาบิด แล้วก็มาเช็ดดูนะคะ ว่ามันจะออกไหม ส่วนมากที่ตันดูนะครับมันไม่ค่อยออกผ้ามันจะไปติดกับกระดาษทรายแทนนะครับมันอาจจะทำให้ผ้าขาดนะ มันก็ไม่ work นะวิธีนี้ ที่ตันลองทำดู มันผ้าขาดจริงๆเลยนะครับนี่มันไม่ออกเลยมันจะเปลี่ยนสีเพราะมันโดนน้ำนะ เปลี่ยนสีมันก็จะออกดำๆหน่อยแต่มันไม่ได้สะอาดนะครับแค่มันเปลี่ยนสีเฉยๆนี่แล้วก็เช็ดฝั่งนี้ มันก็ไม่ได้สะอาดนะครับแต่ผ้าของเราจะขาด ตันว่าถ้าใช้ กับตันว่าถ้าใช้ผ้าเนี่ยไม่ควรใช้เช็ดกริปเทปควรเช็ดล้อนะครับมันจะสะอาดกว่าเดี๋ยวเราไปดูวิธีที่3จะเป็นอะไร ไปติดตามชมกันครับ วิธีที่3ดินน้ำมัน นี่นะครับดินน้ำมันที่ไม่ได้หายากเย็นอะไรก็เราไปโรงเรียนครูให้ทำงานแล้วก็เอาที่มันเหลือใช้นะครับไม่ได้หายากอะไรแล้วก็เอาที่มันเหลือใช้แล้วก็เอามาลองใช้กันนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาลองใช้ว่าจะทำความสะอาดกริปเทปได้หรือไม่ทำกันเลยนะครับมา โอเคก่อนนะ เราไม่ต้องใช้เยอะก็ได้นะครับใช้แค่พอประมาณนิดเดียว เข้ามาแตะแตะแตะนะครับเผื่อมันจะสะอาดขึ้น นี่ มันก็ออกอยู่นิดนึงนะครับแต่มันไม่ได้ออกมากแต่ก็เป็นชิ้นแรกที่เราทำมาทั้ง4อันออกนะครับแต่ไม่ได้ออกเยอะ แล้วก็ลองถูไปเรื่อยๆนะครับเผื่อมันจะออกได้เยอะกว่านี้ เดี๋ยวเราจะลองอีกวิธีนะครับเมื่อกี้เราใช้ก้อนเล็กเราจะเอาแบบทั้งถุงเลยนะครับเราก็จะกลิ้งเอานะครับ เดี๋ยวนะผมขอปั้นก่อนนะครับนี่เราได้แล้วทั้งก้อนเราก็จะมากลิ้งนะครับกลิ้งแบบกลิ้งนะครับนี่ นี้ มันก็ออกนะครับแต่มันต้องใช้เวลานานหน่อย มันออกแต่มันก็ออกไม่ได้เยอะแบบสะอาดทั่วทั้งแผ่นนะครับแต่มันก็ออกนะก็ถือว่าทำความสะอาดได้ในระดับหนึ่งนะครับก็ไม่ได้หายากอะไรครับหาไม่ได้ก็ซื้อนะครับไม่แพง5บาท10บาทเอาครับ แล้วก็ทำไปเรื่อยนะครับ ทำไปเรื่อยๆมันก็จะสะอาดนะครับ แต่ต้องใช้แรงกดด้วยนะครับถ้าไม่ใช้แรงกดมันก็ไม่ค่อยออกนะครับ แต่ถ้าดินน้ำมันเราทำอย่างนี้แล้วมันไปติดในกริปเทปแล้วก็แปะแปะเอานะครับเดี๋ยวมันก็จะติดขึ้นมาเอง นี่ก็เริ่มสะอาดขึ้นนิดหน่อยนะครับ มันก็ถือว่าดีนะครับก็ทำความสะอาดได้ โดยไม่ใช้เงินเยอะนะครับก็5บาท10บาท เราจะกลิ้งให้มันทั่วทั้งแผ่นเลยครับตั้งแต่หน้าจนถึงท้ายนะครับแล้วก็ไม่รู้นะครับตันก็เพิ่งเคยใช้ครั้งแรกเราก็มาดูกันนะครับว่ามันจะสะอาดจริงไหมครับ แล้วก็กลิ้งไปเรื่อยๆนะครับกลิ้งให้มันทั่วแผ่นจะได้สะอาดทั้งหมดนะครับ แล้วก็กลิ้งกลิ้งกลิ้งมันก็จะได้ เซิร์ฟสเก็ตของเราก็จะสะอาดขึ้นในระดับหนึ่งนะครับมันก็ไม่ได้ถือกับว่าแบบสะอาดมากแต่ก็คราบสกปรกมันก็ทำให้แบบออกเยอะนะครับมันก็จะทำให้เซิร์ฟสเก็ตน่าเล่นน่าดูมากยิ่งขึ้นมันก็จะได้สะอาดตานะครับ แล้วก็กลิ้งไปเรื่อยๆจนถึงท้าย กลิ้งให้หมด ก็ถือว่าออกอยู่นะครับ นี่พอเรา ทำความสะอาดแบบใช้ดินน้ำมันกลิ้งนะครับมันก็จะสะอาดขึ้นมาในระดับหนึ่งแต่ดินน้ำมันของเราก็จะเป็นสีดำนะครับ นี่เป็นสีดำ เพื่อนเห็นไหมครับ มันก็จะมีอะไรที่มันแบบเป็นคราบสกปรกที่ติดอยู่กับกริปเทปมาติดในดินน้ำมันแทนนะครับนี่ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีที่4กันนะครับ วิธีที่4นั่นก็คือสไลม์นะครับแต่ตอนนี้เราไม่มีสไลม์เดี๋ยวเราไปหาซื้อที่ร้านขายของเล่นกันครับไปกันครับ
เราจะไปร้านขายของเล่นกันครับ ไปดูกันว่าจะมีสไลม์ขายกันไหมไปดูกันครับ เราก็มาถึงร้านของเล่นกันแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะไปดูว่าข้างในจะมีสไลม์กันไหมไปดูกันครับ เดี๋ยวนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะซื้อไปยกแผงเลยนะครับ เราก็ได้กันแล้วนะครับเพื่อนๆสไลม์ร้านนี้เป็นร้านขายส่งขายเป็นแผงนะครับทั้งหมด80 บาทนะครับ
เราก็ได้สไลม์กันไปแล้วนะครับเพื่อนๆซึ่งปัญหาที่เราเจอนั่นก็คือเขาไม่ขายเป็นอันเดียวนะครับเขาขายยกแผงมาเลยแล้วก็ซื้อยกแผงให้เพื่อนๆทายนะครับว่าทั้งหมดนี้4อันราคากี่บาท ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเฉลยนะครับราคา80 บาทเลยนะครับนี่มี4อันก็80 บาทอันละ20นะครับแต่เขาขายยกแผงเพราะว่าเป็นร้านขายส่งนะครับเขาก็ขายมาแผงทั้งแผงก็80 บาทเดี๋ยวเราจะมาลองทำความสะอาดดูนะครับว่า มันจะเอาสไลม์ทำความสะอาดกริปเทปได้หรือไม่เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับนี่ มันก็มีหลายสีนะครับแต่ตันจะเลือกสีส้มนะครับ ผ้าสีส้มจะได้เข้ากับเสื้อตันเห็นไหมนี่เป็นสีส้มแล้วเราก็จะมาลองใช้กันเลยนะครับ เราก็จะมาทำความสะอาดกันเลยนะครับแล้วก็จะเปิดแล้วเราก็จะเทออกมา เราก็ไม่ต้องเอามาทั้งหมดนะครับมันจะเยอะไปแล้วก็เอามาส่วนหนึ่ง นี่ ยังต้องเอาแค่นี้พอนะครับ นี่แต่ก็เอาแค่นี้เองนะครับนี่ซึ่งกลิ่นมันก็จะแบบเหม็นๆเหมือนแอลกอฮอล์นะครับแบบมันเหม็นนั่นแหละครับเราจะมาลองทำความสะอาดดูนะครับว่ามันจะสะอาดขึ้นไหมนะครับนี่เราจะเริ่มตั้งแต่หัวจนถึงท้ายเราจะมาเปรียบเทียบทั้ง4อันว่าอันไหนจะสะอาดที่สุดนะครับ แล้วก็ทำกันเลยนะครับ โอ้อันนี้สะอาดนะครับ โอ้ สะอาด สะอาดเลยนะครับ มันก็จะแบบเปียกๆนิดนึงนะคะแต่มันก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวมันก็แห้งแต่แลกด้วยความสะอาดคือมันสะอาดมากเลยนะครับเดี๋ยวเราจะทำตั้งแต่หน้าจนถึงหลังนะครับทำให้มันทั่วทั้งแผ่นนะครับ มันค่อนข้างสะอาดนะครับมันก็ไม่ได้แพงมากนะครับ10-20 บาทถ้าซื้อเป็นอันเดียวนะอันนี้แต่มันซื้อมาทั้งแผงนะก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ มันสะอาดขึ้นมา ในระดับหนึ่งนะครับแบบสะอาดกว่าทุกอย่างที่ตาทำมานะครับ4วิธีอันนี้คือน่าจะสะอาดสุดแล้วนะครับนี่ ส่วนคราบที่มันแบบฝังแน่นๆมันก็อาจจะไม่ออกนะครับเช่นแบบขี้ดินฝังแน่นๆนะมันก็จะทำให้แบบฝุ่นบางที่มันบางๆไม่ติดแน่นมากออกมันก็จะทำให้สะอาดขึ้นสบายตาดูแล้วแบบก็เล่นได้ดีนะครับมันก็เล่นได้นั่นแหละก็เล่นปกติไม่เกี่ยวกับเล่น สะอาดนะครับถ้าสกปรกอีกแล้วก็เอามาใช้อีกได้นะครับ นี่ สะอาดเลยครับในน็อตก็ทำความสะอาดได้นะครับนี่ ในน็อตนะครับตรงนี้เอาจิ้มลงไปมันก็จะติดนะครับ ฝุ่นมันก็จะออกมานะครับในน็อตนี่สมมติน็อตมันสกปรกใช่ไหมตอนจิ้มไปมันก็จะแบบสะอาดนะครับนี่มาดูด้านหน้า น็อตมันยังสกปรกตอนจิ้มลงไป นี่มันก็จะสะอาดเลยนะครับแล้วมาทำต่อที่กระดาษทรายกันนะครับ สะอาดขึ้นเลยนะครับ สามารถใช้ได้หลายครั้งด้วยนะครับอันนี้นี่1 1 1อันเนี้ย1กล่องก็ใช้ได้หลายครั้งนะ1กระปุกก็ใช้ได้หลายครั้งนะครับเล่นเสร็จมันเปื้อนอีกแล้วก็มาทำต่อได้นะครับเพราะว่ามันใช้ได้หลายครั้งนะครับ นี่นะครับ ฝนน่าจะเสียงดังหน่อยนะครับเพราะว่าที่ถ่ายอยู่ก็ฝนตกนะครับ นี่เรากลิ้งทั่วทั้งแผ่นเสร็จแล้วนะครับก็จะสะอาดนี่เห็นไหมครับเพื่อนๆเราจะลองเอามาทำความสะอาดรอดูนะครับว่าจะทำความสะอาดได้ไหมว่าจะสะอาดไหมเรามาลองกันเลยนะครับ ก็จะมาลองทำความสะอาดล้อเนี่ยล้อกับตันเนี่ยเคลอะดำมากเลยนะ แล้วก็จะมาทำความสะอาดดูว่าล้อจะสะอาดเอี่ยมขึ้นไหมครับนี่ นี่นะครับ พอเราทำความสะอาดไปสักนิดนะครับส่วนด้านในที่มันดำๆเนี่ย มันก็จะไม่ดำไม่ดำแล้วนะครับนี่เพื่อนๆเห็นไหมครับ แต่ที่สไลม์ของเราจะดำมากนะครับนี่ เราก็จะทำไปเรื่อยนะครับมันก็จะสะอาดขึ้นนะ แต่มันก็ไม่ได้แพงนะครับถึงมันจะดำอย่างนี้ แต่ราคามันไม่ได้แพงมากนะครับแค่5 บาท10 บาทหรือ20 บาทนะครับ ก็สามารถทำให้เซิร์ฟสเก็ตของเรา ดีแบบสะอาดได้ทั้งหมดเลยนะครับนี่ เรามา ล้อต่อไปเลยนะครับนี่สะอาดเป็นอย่างนี้เลยนะครับเพื่อนๆแบบสะอาดมาก แต่ที่ตัวสไลม์ก็จะ ดำหน่อยๆนะครับนี่ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็เปลี่ยนจุดนะครับเปลี่ยนจุดเช็ดต่อไปล้อฝั่งนี้นะครับล้อที่2นี่เคลอะแบบเคลอะมากเลยนะครับนี่ นะครับ เราจะทำต่อเลยนะครับ ก็จะสะอาดขึ้นมาเลยนะครับนี่ แบบสะอาดเลยนะครับแค่ใช้สไลม์แบบถู grip tape ก็ได้หรือถูล้อก็ได้ทำได้2แบบเลยนะครับก็จะสะอาดทั้งคู่ นี่นะครับเพื่อนๆสะอาดทั้งสองล้อแล้วตอนนี้จากที่สกปรกนะครับตอนนี้สะอาดแบบสะอาดแล้วนะครับต่อมา นี่นะครับเราจะมาเปรียบเทียบกันนะครับกับล้อที่เช็ดกับล้อไม่ได้เช็ดเพื่อนๆสังเกตอันนี้นะครับที่ captain เช็ดนี่สะอาดทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวกัปตันจะหมุนให้ดู นี่ข้างในก็จะสะอาดเอี่ยมนะครับตรงลูกปืนสีแดงก็จะสะอาดเรามาเปรียบเทียบกันนะครับอันนี้ล้อทำความสะอาดแล้วเราไปดูล้อที่ยังไม่ได้ทำความสะอาดนี้นะครับนี่ด้านล่างมันก็จะดำนะครับเห็นด้านในไหมครับนี่มันจะดำนะครับ ดำนะครับด้านตรงล้อก็จะดำนะครับนี่ ส่วนด้านในลูกปืนตรงนี้ที่เราไม่ได้เช็ดมันก็จะแบบสกปรกมากเลยนะครับนี่ ด้านในเห็นไหมครับ ต่อมาเราจะมาเช็ดล้อที่สกปรกของเรานะให้สะอาดเอ้ยอันนี้อะไรของเนี่ย อันนี้อะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ก็ดึงออกไปนะแล้วก็เช็ดกันเลยนะครับนี่ เราจะเช็ดจนมันแบบสะอาดนะครับ นี่เริ่มสะอาดขึ้นมาในพริบตาแล้วแค่ไม่กี่วิไม่กี่นาทีนะครับก็จะทำให้เซิร์ฟสเก็ตทั้งหมดของเราสะอาดเลยนะครับนี่แล้วก็ด้านบนเราเสร็จแล้วเรามาดูข้างๆนะครับตรงล้อนี่ แล้วก็เช็ดไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับก็จะสะอาดเอี่ยมเลยนะฮะ นี่เสร็จแล้วล้อนี้เรามาดูอีกล้อกันนะครับนี่ล้อนี้สะอาดแล้ว มาดูล้อนี้นะครับนี่ อันนี้มันคืออะไรครับตังก็ไม่รู้เหมือนกันนะแล้วก็เช็ดต่อ นะฮะ ก็จะสะอาดแบบสะอาดมากเลยนะครับสะอาดกว่าแบบที่เรายังไม่ได้ทำความสะอาดก็เปรียบตังก็เปรียบเทียบไปให้ดูแล้วนะครับมันก็จะสะอาดกับไม่สะอาดนะครับนี่ แล้วก็เช็ดไปทั้งหมดเลยนะครับให้มันทั่วๆเซิร์ฟสเก็ตเราจะได้สะอาดนะครับจะได้น่าเล่นนะครับนี่ ตังก็ เช็ดทั้งหมดแล้วนะครับ สรุปว่าสไลม์นี่ คือทำความสะอาดเซิร์ฟสเก็ตทั้ง grip tape ด้านหน้า แล้วก็ตรงล้อทั้งหมดของล้อเลยนะครับ สไลม์ทำความสะอาดได้ทั้งหมด แล้วก็สะอาดทุกอย่างเลยนะครับ นี่นะครับสไลม์ ซึ่งสไลม์ก็ทำความสะอาดเซิร์ฟสเก็ตตรง grip tape แล้วก็ตรงล้อได้ดีนะครับ นี่นะครับ ขวดสไลม์ของกัปตัน ราคา 20 บาทนะครับ นี่มันได้ประมาณนี้ ซึ่งเราใช้แค่มันมีเยอะใช่ไหมครับ เราใช้ไปแค่นี้เองก็คือ1ใน4ของทั้งหมดนะครับ ซึ่งกระปุกนี้ราคา 20 บาท ตันใช้ไปแค่นี้ก็คือ1ส่วน4ใช่ไหมครับ แล้วก็เหมือนกับว่าเราใช้สไลม์ไปแค่ 5 บาทนะครับ นี่แค่ 5 บาท แต่เราก็ 5 บาทเสร็จแล้วเราไม่ได้ใช้ทิ้งนะครับ ก็สามารถนำมาเช็ดต่อได้ถ้ามันเปื้อนอีก แค่มันจะเปลี่ยนสีจากเดิมแค่นั้นเองนะครับ นี่ จากสีส้มมันจะออกเป็นน้ำตาลหน่อยๆนะครับ เพราะว่ามันมีฝุ่นลงไปนะครับ นี่นะครับ การทำความสะอาดของสไลม์นะครับ ผลจากการทดลองทั้ง 4 วิธีนะครับ วิธีที่ 1 เครื่องดูดฝุ่น วิธีที่ 2 ผ้าชุบน้ำนะครับ วิธีที่ 3 ดินน้ำมัน วิธีที่ 4 สไลม์นะครับ ก็คือวิธีที่ 4 คือวิธีที่ดีที่สุดนะครับ ก็คือการใช้สไลม์เช็ด grip tape แล้วก็ตรงล้อนะครับ ซึ่งมันเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะครับ ซึ่งสไลม์ที่เราใช้ก็เป็น ราคาทั้งหมดที่เราซื้อมาของสไลม์แค่กระปุกหนึ่งนะครับ แค่ราคา 20 บาท แต่ในนั้นตันใช้ไปแค่นิดเดียวนะครับ ก็คือ1ส่วน4เราใช้ไปแค่ 5 บาท เรายังเหลือตั้งเยอะเลยนะครับ นี่นะครับสไลม์ที่ตันใช้ไปขวดนี้ 20 บาท เราใช้ไปแค่1ส่วน4นะครับ ซึ่งตรงนี้ที่ตันใช้ราคาแค่ 5 บาทกันนะครับ แล้วเราก็สามารถนำมาใช้ต่อได้ นี่ยังเหลืออีกตั้งเยอะเลยนะครับ นี่ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้กับตันด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีวิธีทำความสะอาด grip tape ก็สามารถคอมเมนต์บอกกัปตันใต้คลิปได้เลยครับ ถ้าอยากชมคลิปเก่าๆของกัปตันก็สามารถไปกดชมย้อนหลังกันได้นะครับ วันนี้ก็คงเพียงเท่านี้ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย